สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JayJoon Channel นะครับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับการลงดัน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 โดยในวันนี้นะครับจะพาลูกทีมของเรานะครับ ไปลงดันสายฟ้านะครับเพราะว่าเขาเนี่ย จะไปทำโพ V2 แล้วนะครับโอ้โหนี่ผมยังเล่นผลพระอยู่เลย <laughs> เป็นเดอะแบกให้ลูกทีมนะครับสำหรับลูกทีมนะครับ ก็เขากันไปจบ ผลหลายๆผลตื่นกันหมดแล้วนะครับผมยังเป็นผลพระอยู่เลยนะครับในวันนี้นะครับก็พาลงดันสายฟ้านะครับ สองรอบนะครับเท่าที่เห็น นะครับก็จากนั้นนะครับก็มีไปปราบบอสนะครับ ของโลก2นะครับบอสเกาะสุดท้ายนะครับบอส tide keeper นะที่เกาะ Forgotten Island นะครับโชคดีนะครับได้ Dragon Trident มาด้วย แล้วก็เราก็ไปผจญกับ การตามหาฮาคิสีต่างๆนะครับโดยวันนี้เนี่ยจะมาบอกว่าจุดที่เราซื้อฮาคิได้นะครับ มีทั้งหมด6จุดนะครับในแผนที่ของ map โลก2กัน นะครับตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะลงดันสายฟ้าผ่านไหมนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ลูกทีมเนี่ยจะเป็นยังไงไปติดตามดูกันเลย
เป้าหมาย ของเขายังไม่สำเร็จเลยทำให้เงินขึ้น14 ล้าน
ตอนนี้ก็ไปแล้วนะครับ ข้ามมาเกาะสุดท้ายแล้ว นี่เป็นไงสู้กับบอสอยู่ มีพระ2คนนะครับนี่ ใช้เวลาเหลืออยู่5นาทีแล้วใส่นี่ไกลแล้วครับบอสเลือดจะหมดแล้วเลือดจะหมดแล้วนี่ ครั้งแรกผ่านไปนะครับมาครั้งที่2อีกรวดเร็วปานสายฟ้า พอเรามาดันสายฟ้านี่เอง เป็นไง นี่ไม่คณามือเลยแป๊บเดียวนะครับใช้เวลาไป4เหลือเวลาอยู่ตั้ง4นาทีนะครับ ก็เสร็จจากการ ลงดันสายฟ้านะครับผมก็ไป บอสเกาะสุดท้ายของโลก2นะครับ Tide Keeper นะครับเกาะ Forgotten นะครับแต่วันนี้โชคดีนะครับ นี่หมัดเงือกรัวๆนะครับหมัดเงือกรัวๆนะครับเวล 1848 ใส่หมัดเงือกรัวๆเพราะอะไรครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ของมีค่าจากบอสนะครับนั่นคือ rare item นะครับที่ drop จากบอสนะครับ เป็นตัว Dragon Trident นะครับสามง่ามมังกรแน่ จะบอกว่าวันนี้โชคดีด้วยนะครับ นี่ใส่รัวๆครับใส่รัวๆมีเจ้าทะเลมาช่วยเอ้ย เป็นไงได้แล้วได้แล้วหนีนะครับหนี เราไม่เน้นสู้ครับเน้นตีแล้วหนีครับโอ้ยไปมันไล่ครับมันไล่ครับ เจ้าทะเลไล่แล้วนะครับไปแล้วครับ นี่เป็นไงครับนี่ได้มาแล้ว Dragon Trident นะครับนี่ ก็ เห็นเขาว่าพลังโจมตีแรงอยู่นะครับแต่ว่า มันก็ ยังไม่ใช่สายอาวุธที่ผมจะใช้นะครับตอนนี้ก็เน้นหนักไปที่ สายหมัดอยู่นะครับนี่ใส่พร้อมกับกูนแมสนะครับมาหน้ากากกูนนะครับเป็นไง เท่ไหมนะครับแต่ผมว่าถือดาบมันจะเท่กว่านะ จากนั้นนะครับก็ ไปตามล่าหาคน ขายฮาคิ สีต่างๆนะครับเพราะว่าไปโลก3เนี่ย ผมจะไปทำ quest ฮาคิสายรุ้งปรากฏว่ามันทำไม่ได้นะครับเนื่องจาก ฮาคิที่มียังสะสมไม่ครบ นะครับผมอีกอย่างเนี่ยการที่เรามีฮาคิครบนะครับมันก็จะทำให้เราสามารถเนี่ย อัญเชิญบอส แอดมินได้ นะครับก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะเพราะว่ายังไม่ได้อัญเชิญนะครับแต่ว่าทาง ลูกทีมนะครับลูกชายนะครับ ไป อีท่าไหนไม่รู้ครับไปโลก3ตีบอสแอดมินทีเดียวได้หมวก ไวคารี่มาแล้วนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไปเช็ค สีฮาคิก่อน นะครับจะอยู่ข้างล่างนี่ลงมานะครับ ว่าเรามีสีอะไรแล้วขาดสีอะไร นะครับนี่ครับมันก็จะมีนะครับมี enable ถ้าไม่ enable เราก็ต้องไปตามหานะมันล็อกเอาไว้เห็นไหมครับ ก็ไปตามหาจน เกือบครบนะครับซึ่งสีที่หายากที่สุดก็จะมี3สีสุดท้าย นะครับซึ่ง เป็นสี Legendary นะครับมีสีแดงสีขาวแล้วก็อีกสีหนึ่งมันชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ นะครับก็ไปตามหากันเลยนี่จุดที่1นะครับผมตรงเกาะ ร้อนเย็นข้างบนสโมเกอร์นะครับนี่ซื้อเลยสีฟ้านะครับ 1,500 fragment นะครับ ไปดูจุดที่2กันดีกว่าอยู่ตรงไหน โอ้นี่ก่อนไปนี่มาตีโดฟามิงโก้ก่อนนะครับมันเกิดพอดีพอแว่นโดฟามิงโก้ก็ยังไม่ได้นะครับ 1,849 นี่แว่นโดฟายังไม่ได้เลยนะครับเราก็มาตีนะครับ ก็เป็นบอสที่ ตียากอยู่เหมือนกันนี่ก็ยังไม่ได้นะครับตีได้ละว่าต่อไปก็ไปหาจุดที่2นี่ครับ เกาะน้ำแข็งนะครับเอาได้มาอีกแล้วนะครับ 1,500 อ๋อตัวบูจีนได้แล้วนะครับอันนี้เป็นเกาะที่2นะครับสีนี้ได้แล้วครับบูจีน ต่อไปเกาะที่3จุดที่3ก็คือเกาะสุดท้ายนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจุดนี้จะเป็นจุดที่1นะครับ ในการตามล่าฮาคิแต่เราเอาเป็นจุดที่4เนาะ เอ๊ะจุดไหนจุดที่3จุดที่4จุดที่4อยู่นี่นะครับตรงเรือ โอ้ไม่มีแล้วนะครับตรงเรือต้องคำสาปนะครับ นี่จุดที่5นะครับบนหอคอยตรง ปราสาทน้ำแข็งนะครับมา นี่ได้มาแล้วครับ Absolute Zero นะสีที่10นะครับ แล้วก็ออกมานะครับมานี่สีสุดท้ายสีที่6อยู่ตรงนี้นะครับท่าเรือจะไปโลก3นะครับผมซึ่งผมยังขาดอยู่นะครับ อีก3สีนะครับในการตามหา ฮาคิสีต่างๆนะครับก็คือขาด Snow White Pure Red แล้วก็ Winter Sky นะครับส่วนฮาคิ Rainbow เนี่ย มันต้องไปทำ quest ที่โลก3นะครับจึงจะสามารถมีฮาคิสีสวย ตามที่ครบได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ